ครับก็สําหรับที่มาของเหตุการณ์นะเริ่มจากการใช้อาวุธโจมตีฝ่ายไทยเ,เ,เมื่อวานนี้นะครับในช่วง14นกา15นาทีบริเวณพื้นที่ภูผาภูผาเหล็กนะพานหิน8ก้อนอําเภอกันทลารักษ์จังหวัดศรีสะเกดนะครับแล้วก็จากนั้นเองเนี่ยก็ตามมาอีกหลายหลายจุดหลายพื้นที่นะครับตลอดแนวชายแดนนะครับแล้วก็มีโอกาสนะที่จะใช้อาวุธ ในลักษณะแบบนี้ในพื้นที่อื่นๆอีกนะครับซึ่งการใช้อาวุธตอบโต้นะครับยังคงเป็นไปตามาแผลการผาเผชิญเหตุนะเฉพาะพื้นที่นะครับหลักๆก,ก็เพื่อต้องการให้เ,เจตนา,าใช้อาวุธนะที่กระทําต่อฝ่ายไทยนั้นเนี่ยนะจำเป็นต้องใช้หลักการป้องกันตัวนะครับในกรอบของกฎการใช้กําลังนะครับซึ่ง โดยสรุปก็คือการตอบโต้ของฝ่ายไทยนั้นก็คงเป็นไปตามการเผชิญเหตุนะที่เกิดขึ้นในเฉพาะพื้นที่นั้นๆน,น,นะครับต่อเป้าหมายที่มีเจตนานะที่จะคุกคามหรือกระทำต่อฝ่ายไทยนะครับสำหรับแล้วก็จากการตรวจสอบนะข้อมูลทางด้านการข่าวก็ยังพบว่าทหารกัมพูชามีการเตรียมความพร้อมของกำลังพล แล้วก็ยุธทธปุรณ์นะครับแล้วก็อาวุธยิงสนับสนุนเพิ่มเติมนะเข้ามาในพื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับรวมถึงมีแนวโน้มว่าทางกัมพูชามีการระบุพิกัดนะครับการใช้อาวุธระยะไกลมายังพื้นที่ตอนในนะครับครอบคลุมพื้นที่ใกล้สนามบินบุรีรัมนะครับรวมถึงบริเวณพื้นที่ใกล้โรงพยาบาลในอำเภอปราศาสตร์นะครับซึ่ง พื้นที่เหล่านั้นอยู่ห่างจากชายแดนถึง30กิโลเมตรนะครับแลนี้สําหรับบรรยากาศแล้วก็ท่าทีของอกัมพูชาก่อนหน้านี้นะครับก็จะเห็นว่ากัมพูชาเองเนี่ยมักจะละเมิดในเรื่องของข้อตกลงหยุดยิงมาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการแอบใช้ทุนระเบิดนะครับในบริเวณพื้นที่ชายแดนหรือในบริเวณพื้นที่ที่ฝ่ายไทยนั้นะจะต้องใช้ หรือจะต้องเป็นพื้นที่ที่ฝ่ายไทยจะต้องปฏิบัติงานนะครับแล้วก็จากพื้นจากภารกิจในเรื่องของการการเคลียร์หรือเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่นะครับรวมถึงการปรับปรุงเส้นทางนะครับของฝ่ายไทยนั้นก็มักจะถูกขัดขวางหรือไม่ได้รับความร่วมมือนะครับอย่างจริงจังนะครับทั้งนี้นะครับเป็นเครื่องบ่งชี้ ว่าทางกัมพูชาอาจจะต้องการให้กำลังพลทหารฝ่ายไทยนะครับได้รับผลกระทบจากทุ่นระเบิดเหล่านั้นต่อมาสำหรับเหตุการณ์ในวันนี้นะครับในช่วงกลางดึกนะในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับมีการยิงและเกิดการประทะในหลายพื้นที่นะหลายจุดจนกระทั่งลุ่งเช้านะครับและเริ่มปะทะเ,เริ่มมีการประทะนะครับหนักขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณ ช่วง5นาฬิกาของเมื่อเช้ามืดเป็นต้นมานะครับคือทางฝ่ายกัมพูชาเองมีทั้งการใช้ปืนเล็กนะครับปืนใหญ่อาวุธยิงสนับสนุนต่างๆเนี่ยเข้ามาจนเป็นเหตุให้กำลังพลเราได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับในพื้นที่ช่องบกนะครับและยังพบหลักฐานว่าทางทางฝ่ายกัมพูชาเองเนี่ยได้เปิด พื้นที่การประทะเพิ่มเติมอีกในหลายพื้นที่ด้วยกันในช่วงเช้ามืดนะครับได้แก่พื้นที่ช่องอานม้านะครับห้วยตามมเลียพื้นที่ปราสาทคนาพื้นที่ปราสาทตาควายนะครับแล้วก็ปราสาทตาเมืองน,นะครับซึ่งฝ่ายไทยก็ได้ดําเนินการตอบโต้นะตามแผนเผชิญเหตุนะครับโดยเน้นเป้าหมายทางทหารเป็นหลักนะครับที่โจมตีหรือกระทาต่อฝ่ายไทยนะครับเช่นฐานทหาร แล้วก็ที่ตั้งยิงอาวุธยิงสนับสนุนต่างๆรวมทั้งมีการประสานขอรับการสนับสนุนการใช้อากาศยานของกองทัพอากาศในการปล่อยนะครับอาวุธนะครับเพื่อยับยั้งการโจมตีของทหารกัมพูชานะครับซึ่งถือเป็นความจำเป็นในการป้องกันตนเองหลังพบว่าทางฝ่ายกัมพูชามีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนต่อฝ่ายไทยอย่างต่อเนื่องครับ